โบอย่าไปไกล โบจับแม่ไว้ เปิมจับหมาเปิมจับหมา ไป
ตอนนี้น้ำป่ามาจาก ภูทับเบิกนะคะ ตอนนี้เข้าวัดศรีฐานแล้วค่ะ ตอนนี้ น้ำป่ากำลังมาแรงเลยค่ะ กำลังช่วยกันพยายามเอาไม้ออกอยู่ค่ะ น้ำป่าจากภูทับเบิกค่ะ กำลังเอาไม้ออกช่วยกันอยู่ค่ะ ภูทับเบิกนะคะ น้ำป่ามาจากภูทับเบิกเข้าวัดค่ะ มาแรงมากค่ะ จากภูทับเบิกนะคะ